ก่อนรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ติดตามเพจและ Channel YouTube ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆนะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนุ้งเบิ้มเกมเหม่อนะคะ วันนี้ก็อยู่กับเบิ้มเช่นเคยใน RagnarokXnextgeneration นะคะ คลิปนี้นะคะ เบิ้มจะพามาดูตัวไอเทมนะ ที่ drop จากบอสใน patch Juno นะคะ ซึ่งบอสใน patch Juno เนี่ยจะเพิ่มขึ้นมา สี่ ตัวเนาะ ก็จะเป็น สอง ตัวนี้ฝั่ง เอ็ม วี พี นะคะ แล้วก็ฝั่งมินิก็จะเป็น สอง ตัวนี้นะคะ โดยที่เบิ้มจะแปลมาจากภาษาจีนทั้งหมดนะคะ ก็ขออภัยล่วงหน้าไว้ก่อนเลย ถ้าคำแปลเนาะมีการผิดพลาดภาษาคลาดเคลื่อนประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยค่ะ ตัวแรกนะคะ น้องจะเป็นบอส เอ็ม วี พี เนาะ ธาตุลมนะคะ เผ่า Formless นะคะ ขนาดใหญ่ ชิ้นแรกก็จะเป็นตัว Shortbow นะคะ เมื่อโจมตีเป้าหมายด้วย skill เนาะ หากเป้าหมายอยู่ในสถานะ Dark หรือว่า Bleeding จะสร้างความเสียหายกายภาพแบบไร้ธาตุนะคะ จำนวนเท่ากับ พี เอ ที เค ของผู้ร่ายคูณ ห้าร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเป้าหมาย เอฟเฟกต์เนี่ยจะเกิดขึ้นสูงสุด หนึ่ง ครั้งทุกๆ สาม วินาที แล้วก็เพิ่มธาตุ neutral ด้วย สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ status พื้นฐานก็จะเป็น พี เอ ที เค กับ Haste เนาะ ส่วนอัปเกรดก็จะเป็น พี เอ ที เค กับ Haste แบบหน่วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ตัว Refine นะคะ จะเป็น Final Haste กับ พี เอ ที เค แบบเปอร์เซ็นต์นะคะ ส่วนชิ้นถัดไปเนาะ ตรงนี้ Two Hand Spear นะคะ เมื่อโจมตีเป้าหมายด้วย skill หากเป้าหมายอยู่ในสถานะ stun หรือว่า Bleeding นะคะ จะสร้างความเสียหายกายภาพแบบไร้ธาตุจำนวนเท่ากับ พี เอ ที เค ของผู้ร่ายคูณ ห้าร้อยยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อเป้าหมาย เอฟเฟกต์เกิดขึ้นสูงสุดนะคะ หนึ่ง ครั้งทุกๆ สาม วินาที เพิ่มการเพิกเฉยต่อสถานะต้านทาน Bleeding ของเป้าหมายด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อ Refine ถึงบวก ห้า แล้วก็ทุกการ Refine ที่เพิ่มขึ้น หนึ่ง เลเวลนับจากนี้นะคะ เพิ่มธาตุ neutral ด้วย สิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนตัว status พื้นฐานเนาะก็จะเป็น พี เอ ที เค กับ Haste แบบหน่วยเช่นเดิมนะคะ ตัวอัปเกรดก็จะเป็นตัว พี เอ ที เค กับ Haste แบบหน่วยเหมือนกันนะคะ ส่วน Refine นะคะจะเป็น Final Haste กับ พี เอ ที เค แบบเปอร์เซ็นต์นะคะ ชิ้นถัดมานะคะ Two Hand Axe เนาะ ตรงนี้หลังจากเข้าสู่สถานะการต่อสู้นะคะ จะสุ่มเกิด เอฟเฟกต์ Bleeding กับศัตรูที่อยู่ในระยะ สี่ เมตรนะคะ สอง คนทุกๆ สาม วินาที แล้วก็ทำให้เป้าหมายเนี่ยได้รับ damage กายภาพไร้ธาตุนะคะ เท่ากับจำนวน พี เอ ที เค เนาะของผู้ร่ายคูณ สองร้อยหกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต่อวินาทีเนาะ และเพิ่มการเพิกเฉยต่อสถานะต้านทาน Bleeding ของเป้าหมาย สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่อ Refine ถึงบวก ห้า และทุกการ Refine ที่เพิ่มขึ้น หนึ่ง เลเวลนับจากนี้ส่วนตัว status พื้นฐานนะคะ ก็จะเป็นตัว พี เอ ที เค กับ Haste แบบหน่วยการอัปเกรดก็เช่นกันนะคะ แล้วก็ตัว Refine นะจะเป็น Final Haste กับ พี เอ ที เค แบบเปอร์เซ็นต์นะคะ ชิ้นถัดมานะคะ Two Hand Staff เนาะ เพิ่มความเสียหายที่เกิดจาก skill การโจมตีของตนเองต่อเป้าหมายนะคะ ในสถานะเผาไหม้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อ Refine ถึงบวก ห้า และทุก Refine ที่เพิ่มขึ้น หนึ่ง เลเวลนะคะ จะเพิ่ม Debuff Pen ขึ้น สิบ หน่วยเนาะ แล้วก็เพิ่มธาตุไฟด้วยนะคะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ Status พื้นฐานก็จะเป็น เอ็ม เอ ที เค กับ Haste แบบหน่วยนะคะ การอัปเกรดก็เช่นกันเนาะ แล้วก็ตัว Refine นะคะ จะเป็น Final Haste กับ เอ็ม เอ ที เค แบบเปอร์เซ็นต์นะคะ ชิ้นถัดมาเลยตัวนี้นะคะจะเป็นตัวมีดเนาะ Dagger นะคะ เมื่อโจมตีเป้าหมายด้วย skill จะสร้าง damage กายภาพเนาะเท่ากับจำนวน พี เอ ที เค ของผู้ร่ายนะคะ คูณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ต่อเป้าหมาย หากเป้าหมายอยู่ในสถานะติดพิษเนี่ยจะเพิ่มเป็น สอง เท่าเลยนะคะ ตัว damage effect เกิดขึ้นสูงสุดนะคะ หนึ่ง ครั้งในทุกๆ สาม วินาทีเนาะแล้วก็เพิ่มการเพิกเฉยต่อสถานะต้านทาน Poison นะคะ ของเป้าหมาย สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อ refine ถึงบวก ห้า และทุกการ refine ที่เพิ่มขึ้น หนึ่ง เลเวลนับจากนี้เนาะ ส่วน status พื้นฐานนะคะ ก็จะเป็น พี เอ ที เค กับ Haste แบบหน่วยนะคะ การอัปเกรดก็เช่นกัน และการ refine ก็จะเป็น Final Haste กับ พี เอ ที เค แบบเปอร์เซ็นต์นั่นเอง ชิ้นถัดมานะคะ Mace เนาะตัวนี้ค้อนทุบนะคะ เมื่อโจมตีเป้าหมายเนาะหากเป้าหมายติดสถานะ stun หรือว่า bleeding เนี่ยจะสร้าง damage กายภาพแบบไร้ธาตุนะคะจำนวนเท่ากับ พี เอ ที เค ของผู้ร่ายเนาะคูณ สองร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคะต่อเป้าหมายซึ่ง damage ตัวนี้สามารถ critical ได้นะคะ แล้วก็เอฟเฟกเกิดขึ้นนะคะสูงสุด หนึ่ง ครั้งในทุกๆ สอง วินาทีเนาะแล้วก็เพิ่มการเพิกเฉยต่อสถานะต้านทาน bleeding ของเป้าหมาย สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ เมื่อ refine ถึงบวก ห้า และทุกการ refine ที่เพิ่มขึ้น หนึ่ง เลเวลนับจากนี้ แล้วมีการเพิ่มธาตุ neutral ด้วย สิบสี่เปอร์เซ็นต์ส่วน status พื้นฐานนะคะ จะเป็น พี เอ ที เค กับ เอ เอส พี ดี แบบหน่วยเนาะซึ่งการอัปเกรดก็เช่นกันนะคะ แล้วก็การ refine ก็จะเป็น Final เอ เอส พี ดี นะคะ แล้วก็ พี เอ ที เค แบบเปอร์เซ็นต์เนาะชิ้นถัดมานะคะก็จะเป็นโล่เนาะตัวโล่ตัวนี้นะคะ เมื่อได้รับความเสียหาย สิบเปอร์เซ็นต์ของ Max เอช พี นะคะ เพื่อนร่วมทีมในระยะ สามสิบ เมตรเนี่ยจะได้รับ เอฟเฟกต์ Anti Wall นะคะ หนึ่ง ชั้น โดยตัวเอฟเฟกต์ตัวนี้นะคะ จะเพิ่ม Final M Damage Reduction สี่เปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็เพิ่ม เอ็ม เอ ที เค สองเปอร์เซ็นต์เนาะทับซ้อนสูงสุด สาม ชั้นนะคะ นาน สิบ วินาที ส่วน status พื้นฐานก็จะเป็น M Def กับ M Damage เนาะตรงนี้การอัปเกรดก็เช่นกันนะคะ จะเป็นแบบหน่วยเนาะแล้วก็การ Refine นะคะ จะเป็น Final M Damage Reduct นะคะ แบบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Final M Damage Bonus แบบเปอร์เซ็นต์ค่ะ ชิ้นถัดไปนะคะจะเป็นโล่เช่นกัน โล่ตัวนี้เมื่อได้รับความเสียหาย สิบเปอร์เซ็นต์ของ Max เอช พี นะคะ เพื่อนร่วมทีมในระยะ สามสิบ เมตร จะได้รับ เอฟเฟกต์ Anti Wall หนึ่ง ชั้นนะคะ โดย เอฟเฟกต์ Anti Wall เนี่ยจะเพิ่ม Final P Damage Reduction นะคะ สี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็เพิ่ม พี เอ ที เค นะคะ สองเปอร์เซ็นต์ซ้อนทับกันได้สูงสุด สาม ชั้นนะคะ นาน สิบ วินาทีเนาะ status พื้นฐานก็จะเป็น P Def กับ P Damage แบบหน่วยนะคะ ซึ่งตัวอัปเกรดก็เช่นกันเนาะ ตัว Refine นะคะจะเป็น Final P Damage Reduction แล้วก็ Final P Damage Bonus แบบเปอร์เซ็นต์นะคะ ต่อมานะคะ ตรงนี้จะเป็นกีตาร์ของ Bard เนาะ เพิ่ม Final M Damage Bonus สี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ Final M Damage Reduction นะคะ สี่ เปอร์เซ็นต์ให้แก่เพื่อนร่วมทีมในระยะ ห้า เมตรนะคะ แล้วก็เพิ่มธาตุ Earth ด้วย สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะคะ ตัว status พื้นฐานก็จะเป็น พี เอ ที เค เนาะกับ Haste แบบหน่วยการอัปเกรดก็เช่นกันค่ะ แล้วก็การ Refine นะคะจะเป็น Final Haste กับ พี เอ ที เค แบบเปอร์เซ็นต์ชิ้นสุดท้ายของตัว Cube Devil นะคะ ก็จะเป็นตัวสนับหนักนะคะ Heavy Knuckle เนาะ เมื่อสร้าง damage ต่อเป้าหมายในสถานะ Curse และ Burn นะคะ จะเพิ่มดูดเลือดและธาตุ Neutral นะคะ อย่างละ ห้าเปอร์เซ็นต์ สาม วินาที ทับซ้อนกันสูงสุด ห้า ชั้นนะคะ แล้วก็ตัวสนับนี้ก็จะเพิ่มธาตุ Neutral ด้วย สิบสองเปอร์เซ็นต์นะคะ ส่วน status พื้นฐานก็จะเป็น พี เอ ที เค กับ เอ เอส พี ดี แบบหน่วยเนาะ การอัปเกรดก็เช่นกันนะคะ แล้วก็ตัว Refine นะคะ จะเป็น Final เอ เอส พี ดี แล้วก็ พี เอ ที เค แบบเปอร์เซ็นต์นะคะ ส่วนบอสฝั่ง เอ็ม วี พี ตัวถัดมานะคะ ก็จะเป็น Archangelic เนาะ ตัวนี้น้องเป็นบอสธาตุ Holy นะคะ เผ่า Angel เนาะ ขนาดกลางนะคะ ชิ้นแรกเลยก็จะเป็น Longbow เนาะ ตัวนี้นะคะ เมื่อโจมตีเป้าหมายเนาะ หากเป้าหมายติดสถานะ Dark หรือว่า Poison เนี่ย จะสร้าง damage กายภาพแบบไร้ธาตุนะคะ จำนวนเท่ากับ พี เอ ที เค ของผู้ร่ายเนาะ คูณ สามร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ต่อเป้าหมายนะคะ แล้วก็ damage นี้นะสามารถ Critical ได้ค่ะ เอฟเฟกต์เกิดขึ้นสูงสุด หนึ่ง ครั้งในทุกๆ สอง วินาทีนะคะ แล้วก็เพิ่มธาตุ Neutral ด้วย สิบสองเปอร์เซ็นต์ส่วนตัว status พื้นฐานก็จะเป็น พี เอ ที เค กับ เอ เอส พี ดี แบบหน่วยเช่นเดิมนะคะ การอัปเกรดก็เช่นกัน และการ Refine นะคะ จะเป็น Final เอ เอส พี ดี แล้วก็ พี เอ ที เค แบบเปอร์เซ็นต์ค่ะ ชิ้นถัดมานะคะ Two Hand Sword เนาะ เมื่อโจมตีหากเป้าหมายติดสถานะติดไฟหรือว่า Bleeding นะคะ จะสร้าง damage กายภาพธาตุไฟเนาะจำนวนเท่ากับ พี เอ ที เค ของผู้ร่ายนะคะ คูณ สามร้อยห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อเป้าหมาย damage นี้สามารถ Critical ได้นะคะ เอฟเฟกต์เกิดขึ้นสูงสุด หนึ่ง ครั้งในทุกๆ สอง วินาที และก็เพิ่มการเพิกเฉยต่อสถานะต้านทาน Bleeding ของเป้าหมาย สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อ Refine ถึงบวก ห้า แล้วก็ทุกๆการ Refine ที่เพิ่มขึ้น หนึ่ง เลเวลนับจากนี้เนาะ ตัวนี้จะเพิ่มธาตุไฟนะคะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ส่วน status พื้นฐานนะคะ ก็จะเป็นตัว พี เอ ที เค กับ เอ เอส พี ดี แบบหน่วยนะคะ การอัปเกรดก็เช่นกัน แล้วก็การ Refine ก็จะเป็นเพิ่ม Final เอ เอส พี ดี แล้วก็ พี เอ ที เค แบบเปอร์เซ็นต์นะคะ ชิ้นถัดมานะคะจะเป็นสมุดเนาะ ตรงนี้เมื่อโจมตีนะคะ มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่เป้าหมายจะติดเอฟเฟกต์เผาไหม้นะคะ นาน แปด วินาที โดยจะได้รับ damage ไฟเวททุกวินาทีนะคะ แล้วก็ลด เอส พี ของเป้าหมายด้วย โดย damage ไฟเวทเนี่ยจะคำนวณจาก Max เอส พี นะคะของศัตรูเนาะ คูณ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์บวก เอ็ม เอ ที เค ของผู้ร่ายนะคะ คูณ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เนาะ แล้วก็ส่วนการลด เอส พี ของเป้าหมายนะคะ จะคำนวณจาก Max เอส พี ของศัตรูเนาะ คูณ สามเปอร์เซ็นต์นะคะ ส่วน status พื้นฐานก็จะเป็น เอ็ม เอ ที เค กับ Haste แบบหน่วยนะคะ การอัปเกรดก็เช่นกัน แล้วก็การ Refine ก็จะเป็น Final Haste กับ เอ็ม เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ถัดมาจะเป็นกาต้านะคะ เมื่อโจมตีหากเป้าหมายติดสถานะ Poison เนาะ จะสร้าง damage กายภาพธาตุพิษจำนวนเท่ากับ พี เอ ที เค ของผู้ร่ายนะคะ คูณ สาม ร้อยห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อเป้าหมาย damage นี้สามารถ critical ได้นะคะ เอฟเฟกต์เกิดขึ้นสูงสุด หนึ่ง ครั้งนะคะ ในทุกๆ สอง วินาที แล้วก็เพิ่มการเพิกเฉยต่อสถานะต้านทาน Poison ของเป้าหมายนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อ refine ถึงบวกห้า แล้วก็ทุกๆการ refine ที่เพิ่มขึ้น หนึ่ง เลเวลนับจากนี้นะคะ ส่วนตัวอาวุธก็จะเพิ่มธาตุ Poison สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ status พื้นฐานก็จะเป็น พี เอ ที เค เนาะกับ เอ เอส พี ดี นะคะ แบบหน่วยเนาะการอัปเกรดเช่นกัน แล้วก็การ refine ก็จะเป็น Final เอ เอส พี ดี แล้วก็ พี เอ ที เค แบบเปอร์เซ็นต์นะคะ ชิ้นถัดมานะคะจะเป็นขวานมือเดียวนะคะ One Hand Axe เนาะหลังจากเข้าสู่สถานการณ์ต่อสู้นะคะ จะสุ่มร่ายคำสาปใส่ศัตรูที่อยู่ในระยะ สี่ เมตรนะคะ สอง คนทุกๆ สาม วินาทีเนาะตรงนี้หากติดคำสาปนะคะ เป้าหมายจะได้รับ damage กายภาพไร้ธาตุเนาะจำนวนเท่ากับ พี เอ ที เค ของผู้ร่ายนะคะ คูณ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็เพิ่มการเพิกเฉยต่อสถานะต้านทาน Curse นะคะ ของเป้าหมาย สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อการ refine ถึงบวก ห้า แล้วก็ทุกการ refine ที่เพิ่มขึ้น หนึ่ง เลเวลนับจากนี้นะคะ ส่วน status พื้นฐานก็จะเป็น พี เอ ที เค กับ Pen แบบหน่วยเนาะ การอัปเกรดก็เช่นกันค่ะ แล้วก็ตัว refine เนาะจะเป็น พี เอ ที เค กับ Final P Pen แบบเปอร์เซ็นต์นะคะตัวถัดมานะคะจะเป็น One Hand Sword เนาะหลังจากเข้าสู่สถานะการต่อสู้นะคะ สุ่มเกิด เอฟเฟกต์ Bleeding เนาะกับศัตรูที่อยู่ในระยะ สี่ เมตร สอง คนทุกๆ สาม วินาทีนะคะ แล้วก็จะทำให้เป้าหมายเนี่ยได้รับ damage กายภาพไร้ธาตุนะคะ เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี ของผู้ร่ายนะ ทุกๆวินาที แล้วก็เพิ่มการเพิกเฉยต่อสถานะต้านทาน Bleeding ของเป้าหมาย สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อ Refine ถึงบวก ห้า นะคะ แล้วก็ทุกการ Refine ที่เพิ่มขึ้น หนึ่ง เลเวลนับจากนี้ ส่วนตัว status พื้นฐานก็จะเป็น พี เอ ที เค กับ P-Pen แบบหน่วยนะคะ การอัปเกรดก็เช่นกัน ส่วนการ Refine ก็จะเป็น พี เอ ที เค กับ Final P-Pen แบบเปอร์เซ็นต์นะคะ ถัดมานะคะจะเป็น One Hand Staff เนาะ เมื่อโจมตีโดนศัตรูนะคะ โดยการใช้ skill จะสร้าง damage เวทธาตุลมจำนวนเท่ากับ เอ็ม เอ ที เค ของผู้ร่ายนะคะ คูณ สามร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูแบบสุ่มนะ ในระยะ สี่ เมตร แล้วก็มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเกิด เอฟเฟกต์ Dark สาม วินาทีนะคะ ทำซ้ำ สาม ครั้ง trigger สูงสุด หนึ่ง ครั้งใน หก วินาที ซึ่งตรงนี้เบิ้มก็จะไม่ค่อยเข้าใจความหมายน้องเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าเผื่อใครที่ชำนาญเรื่องของการแบบ อ่าน status อะไรเงี้ยน่าจะพอเข้าใจเนาะ แล้วก็ตรงนี้เพิ่มการเพิกเฉยต่อการต้านทานสถานะ Darkness ของเป้าหมาย สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่อ Refine ถึงบวก ห้า แล้วก็ทุกการ Refine ที่เพิ่มขึ้น หนึ่ง เลเวลนับจากนี้ ส่วน status พื้นฐานก็จะเป็น เอ็ม เอ ที เค กับ M-Pen แบบหน่วยนะคะ การอัปเกรดก็เช่นกัน แล้วก็การ Refine ก็จะเป็น เอ็ม เอ ที เค กับ Final M-Pen แบบเปอร์เซ็นต์ค่ะชิ้นถัดมาเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็น Light Knuckle เนาะ สนับเบานะคะ เมื่อสร้าง damage ต่อเป้าหมายในสถานะ Curse แล้วก็ Bleeding นะคะ จะเพิ่มดูดเลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มธาตุ Neutral ห้าเปอร์เซ็นต์ สาม วินาทีนะคะ ทับซ้อนกันสูงสุด ห้า ชั้นเนาะ แล้วก็เพิ่มธาตุ Neutral ด้วย สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วน status พื้นฐานเนาะจะเป็น พี เอ ที เค กับ Haste แบบหน่วยนะคะ การอัปเกรดก็เช่นกัน แล้วก็การ Refine ก็จะเพิ่ม Final Haste กับ พี เอ ที เค แบบเปอร์เซ็นต์นะคะ ชิ้นสุดท้ายของน้องนะคะ ก็จะเป็นตัวแส้เนาะเพิ่ม Final P Damage Bonus สี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ Final P Damage Reduction สี่เปอร์เซ็นต์ให้แก่เพื่อนร่วมทีมนะคะ ในระยะ ห้า เมตรเนาะแล้วก็เพิ่มธาตุน้ำนะคะ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ค่ะ ส่วน status พื้นฐานก็จะเป็นการเพิ่ม พี เอ ที เค กับ Haste แบบหน่วยเนาะการอัปเกรดก็เช่นกัน แล้วก็ตัว Refine นะคะ จะเป็น Final Haste กับ พี เอ ที เค แบบเปอร์เซ็นต์ค่ะ มาต่อกันที่บอสฝั่งมินิเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยชื่อไม่รู้เรียกว่าอะไรนะคะ น้องชื่ออ่านยากมาก ขออนุญาตไม่เรียกชื่อน้องละกัน ตัวนี้นะคะน้องจะเป็นบอสธาตุ Holy นะคะ เผ่า Angel เนาะขนาดใหญ่ค่ะ ชิ้นแรกก็จะเป็นประดับ Strength นะคะ ซึ่งค่าอัปเกรดกับค่า refine ก็ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วเนาะก็คือ Strength แบบหน่วยนะคะ แล้วก็ Strength Increase เนาะคะ ชิ้นถัดไปนะคะก็จะเป็นประดับ AGI เนาะเช่นกันเลยค่ะ ค่าพื้นฐานกับค่าอัปเกรดนะคะ ก็จะเป็น AGI แบบหน่วยนะคะ ส่วนค่า refine นะคะ ก็จะเป็น Increase AGI นะคะ แบบเปอร์เซ็นต์เนาะถัดมาจะเป็น Talisman นะคะ Talisman ตัวนี้จะเป็น cri นะคะ Talisman cri เนาะการอัปเกรดกับค่าพื้นฐานก็จะเป็น cri แบบหน่วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ส่วนตัว refine นะคะ จะเป็น cri damage bonus นะคะ แบบเปอร์เซ็นต์ส่วนชิ้นสุดท้ายนะคะ จะเป็น Talisman P Pen เนาะซึ่งค่าพื้นฐานกับค่าอัปเกรดเนี่ยค่ะ จะเป็น P Pen แบบหน่วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ตัว refine นะคะ จะเป็น Final P Damage Bonus แบบเปอร์เซ็นต์นะคะ ซึ่งตัวเอฟเฟกต์สามชิ้นของเขาเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจเลยค่ะ เมื่อถูกโจมตีนะคะ มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะปล่อยสายฟ้านะคะ ที่สามารถจำได้สูงสุด หก ครั้งเลยนะคะ ไปยังผู้ที่โจมตีเนี่ยในระยะ หก เมตรเนาะแต่ละครั้งเนี่ยสามารถสร้าง damage กายภาพธาตุลมนะคะ เท่ากับจำนวน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของการโจมตีกายภาพของตนก็คือน่าจะเป็นเท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ พี เอ ที เค เนาะแล้วก็ลดการต้านทานสถานะด้านลบของเป้าหมายนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ สาม วินาที เอฟเฟกต์เกิดขึ้นสูงสุด หนึ่ง ครั้งในทุกๆ สาม วินาทีนะคะ แล้วตัวเนี้ยก็จะเพิ่ม Final P Damage Reduction กับ M Damage Reduction อย่างละ สิบเปอร์เซ็นต์แถมเพิ่ม Final P Damage Bonus กับ M Damage Bonus อย่างละ สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยค่ะ ส่วนมินิตัวถัดมานะคะ ตรงนี้นะน้องจะเป็นบอสธาตุ Holy นะคะ เผ่า Angel นะคะ ขนาดเล็กนะ ชิ้นแรกเลยจะเป็นประดับ Int นะคะ ซึ่งค่า status พื้นฐานกับค่าอัปเกรดก็จะเป็น Int แบบหน่วยเนาะ แล้วก็ค่า Refine นะคะ จะเป็น Increase Int นะคะ ชิ้นถัดไปก็จะเป็นประดับ Dex เนาะ ตรงนี้นะคะ ค่าอัปเกรดกับค่าพื้นฐานก็จะเป็น Dex แบบหน่วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ค่า Refine ก็จะเป็น Increase Dex นะคะ แบบเปอร์เซ็นต์เนาะ แล้วก็อันถัดไปนะคะ จะเป็น Talisman เนาะ Talisman ตรงนี้จะเป็น P-Pen เช่นกันค่ะ ตรงนี้ค่าอัปเกรดนะคะ กับค่าพื้นฐานก็จะเป็น P-Pen แบบหน่วยนะคะ ส่วนค่า Refine นะคะ จะเป็น Final P Damage Bonus แบบเปอร์เซ็นต์นะคะ ชิ้นสุดท้ายเนาะก็จะเป็น Talisman M-Pen นะคะ ตรงนี้ค่าอัปเกรดกับค่าพื้นฐานก็จะเป็น M-Pen แบบหน่วยเนาะ แล้วก็การ refine จะเป็น Final M Damage Bonus นะคะ ส่วนเอฟเฟกต์สวมใส่ สาม ชิ้นเนาะ เมื่อถูกโจมตีด้วย skill นะคะ หากได้รับ damage เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ Max เอช พี ของตนเองเนาะ จะสามารถต้านทาน damage นั้นไว้ได้นะคะ แล้วก็เอฟเฟกต์เนี่ยเกิดผลสูงสุด หนึ่ง ครั้งในทุกๆ สิบสาม วินาทีนะคะ ส่วนตัว status พิเศษก็คือจะเพิ่ม Max เอช พี นะคะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และก็เพิ่ม Final P Damage Bonus กับ M Damage Bonus อย่างละ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ประมาณนี้นะคะสำหรับตัวอาวุธของบอสใน patch Juno เนาะซึ่งถ้ามีอะไรผิดพลาดนะคะ เบิ้มก็ต้องขออภัยมาไว้ณที่นี้อีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ การแปลเนี่ยจะเป็นการแปลภาษาจีนมาเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็เบิ้มก็จะมาตีความเป็นภาษาไทยอีกครั้งหนึ่งก็อาจจะไม่ได้เซียนเท่าไหร่นะคะ ก็ขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมกันเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ